ครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าววันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมีข่าวข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับเอาราคาข้าวมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดและราคาต่างๆก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับอันดับแรกเรามาดูกันที่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับอันดับแรกมาดูกันที่จังหวัดสุรินทร์ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับจังหวัดโคราชก็ราคาที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับจังหวัดอุบลราชธานีก็ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับจังหวัดศรีสะเกษก็ราคาที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองครับมาที่ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดนครสวรรค์ราคาก็จะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย ถึง เก้าพัน บาทนะครับจังหวัดพิจิตรก็จะอยู่ที่ เก้าพัน ถึง เก้าพันสามร้อย บาทจังหวัดพิษณุโลกก็จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ถึง แปดพันแปดร้อย บาทจังหวัดสุพรรณบุรีที่ เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะอยู่ที่ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะได้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับจังหวัดชัยนาทก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดอ่างทองก็จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะครับแล้วก็มาดูที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับ จังหวัดขอนแก่นก็จะได้ที่ เก้าพัน ถึง เก้าพันหกร้อย บาทนะครับจังหวัดอุดรธานีก็จะได้ เก้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับจังหวัดสกลนครก็จะได้ที่ เก้าร้อยห้า เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วเราก็มาดูราคาข้าวสารกันบ้างนะครับปิดท้ายก็คือข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองเก่าก็คือ ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง สองพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองใหม่ก็ราคาที่ สองพัน แปดร้อยยี่สิบ บาทถึง สองพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ข้าวขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองใหม่ก็คือราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท ข้าวขาว ห้า ห้าสิบเก้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ใหม่นะครับ ก็คือราคาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ข้าวเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดยาวเก่าก็คือราคา หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ข้าวเหนียว สิบเปอร์เซ็นต์ เมล็ดยาวใหม่ก็คือราคาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทถึง สองพัน บาทสำหรับต่อหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับ ส่วนราคาข้าวเปลือกก็จะต่อหนึ่งตันนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ครั้งหน้ามีราคาเท่าไหร่ ขึ้นลงอย่างไรเราจะเอามารายงานให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ราคาปรับตัวขึ้นนั่นเองครับ